สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะมาพาทำแบบฝึกหัดที่ สี่จุดเจ็ด การเรียงลำดับจำนวนนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ แบบฝึกหัดที่ สี่จุดเจ็ด การเรียงลำดับจำนวน ข้อหนึ่ง เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะในข้อนี้นะคะ อ่า ตัวอย่างเขาให้จำนวน สิบสอง สิบแปด สิบสี่ มานะคะ ทีนี้เรามาดูจากเส้นจำนวนค่ะ สิบสอง สิบแปด สิบสี่ อ่า ทีนี้เรามาดูค่ะ สิบแปด อยู่ฝั่งไหนของเด็กๆคะ ฝั่งซ้ายมือหรือขวามือของเด็กๆคะ ฝั่งขวามือนะคะ แล้ว สิบสอง ล่ะคะ อ่า สิบสอง จะอยู่ฝั่งซ้ายมือของเด็กๆใช่ไหมคะ จำได้ไหมคะ ถ้าจำนวนที่อยู่ฝั่งซ้ายมือจะเป็นจำนวนที่มากหรือน้อยคะ เก่งมากเลยค่ะ เป็นจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูจำนวนที่อยู่ด้านขวามือกันบ้างค่ะ จำนวนที่อยู่ด้านขวามือจะเป็นจำนวนที่มากหรือน้อยคะ เก่งมากเลยค่ะ เป็นจำนวนที่มากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นตามตัวอย่างในข้อนี้นะคะ จากการนะคะเรียงลำดับจำนวนมากไปหาน้อยนะคะ จำนวนที่มากที่สุดก็คือ สิบแปด ต่อด้วย สิบสี่ แล้วก็ สิบสอง ตามลำดับนั่นเองนะคะ อ่า สุดยอดมาก ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ ในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เขาให้จำนวน ยี่สิบ สิบเอ็ด สิบห้า สิบเจ็ด มานะคะ ทีนี้เรามาดูจากเส้นจำนวนกันนะคะเด็กๆ อ่า จำนวนแรก ยี่สิบ นะคะ อ่า เด็กๆวงกลมตามคุณครูเลยนะคะ ในแบบฝึก แล้วก็ สิบเอ็ด สิบห้า สิบเจ็ด นะคะ อ่า จากจำนวนที่เขาให้มานะคะ เรามาดูจำนวนฝั่งซ้ายมือกันก่อนค่ะเด็กๆ จำนวนที่อยู่ฝั่งซ้ายมือคือจำนวน สิบเอ็ด ใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า เด็กๆจำได้ไหมคะ จำนวนที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเป็นจำนวนที่มากหรือน้อยคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ เป็นจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะ อ่ะทีนี้มาดูจำนวนที่อยู่ฝั่งขวามือกันบ้างค่ะ คือจำนวนอะไรคะเด็กๆ ยอดเยี่ยมมากค่ะ คือจำนวน ยี่สิบ นั่นเองนะคะ เป็นจำนวนที่มากหรือน้อยที่สุดคะ มากที่สุดนะคะ เพราะอยู่ฝั่งขวามือของเด็กๆใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาเรียงจำนวนจากมากไปหาน้อยกันค่ะ โดยเราจะเรียงจากจำนวนจากด้านขวามือนะคะ คือจำนวนที่มากที่สุดไปหาน้อยนะคะ อ่า ทีนี้เรามาเขียนเรียงลำดับจำนวนกันเลยค่ะ เริ่มจากจำนวนที่มากที่สุดก็คือ สิบ เอ่อ ขอโทษค่ะ ยี่สิบ ตามด้วย สิบเจ็ด สิบห้า และ สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ยากใช่ไหมคะ เพราะว่าเราจะเรียงจากด้านขวามือสุดนะคะ คือจำนวนที่มากที่สุดตามเส้นจำนวนเลยนะคะ เป็นไงคะเด็กๆ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้เราไปดูข้อต่อไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อ หนึ่งจุดสอง นะคะ เขาให้จำนวน สิบ สิบหก สิบสาม สิบแปด มา ใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูจากเส้นจำนวนกันเลยค่ะ อ่า จำนวน สิบ อ่า เด็กๆ วงกลมไว้เลยนะคะ สิบหก สิบสาม สิบแปด อ่า ทีนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะมาดูจากจำนวนด้านซ้ายมือกันก่อนนะคะ อ่า ซ้ายมือของเด็กๆ คือจำนวนอะไรคะ เก่งมากค่ะ จำนวน สิบ นะคะ เป็นจำนวนที่มากหรือน้อยคะ อ่า นะคะ เป็นจำนวนที่น้อยที่สุด เพราะว่าอยู่ฝั่งซ้ายมือของเด็กๆ ใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูถาม อ่า จำนวนที่อยู่ด้านขวามือของเด็กๆ คือจำนวนอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ จำนวน สิบแปด นะคะ และเป็นจำนวนที่มากที่สุดนั่นเอง ทีนี้เรามาเรียงลำดับจำนวนนะคะ จากมากไปน้อยกันนะคะ เด็กๆ เรียงได้ไหมคะ จำนวนไหนมากที่สุดเราก็ดูจากด้านขวามือของเรานะคะ แล้วก็เอามาเขียนลงในช่องว่างตามลำดับเลยนะคะ เลยค่ะ สิบแปด ต่อด้วย สิบหก และ สิบสาม และสุดท้ายค่ะ สิบ นั่นเอง ยอดเยี่ยมมากค่ะ ต่อไปข้อ หนึ่งจุดสาม นะคะ อ่ะ ช่วยคุณครูนะคะว่าเขาให้จำนวนอะไรมาบ้างนะคะ จำนวน สิบแปด ยี่สิบ สิบหก สิบเอ็ด สิบสี่ นะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูจากเส้นจำนวนนะคะ อ่า เดี๋ยวเด็กๆวงกลมตามคุณครูเลยนะคะ เริ่มจากจำนวน สิบแปด ยี่สิบ สิบหก สิบเอ็ด และ สิบสี่ ค่ะ อ่า ทีนี้นะคะเหมือนเดิม คุณครูถามว่าจำนวนอะไรอยู่ด้านซ้ายมือของเด็กๆคะ เก่งมากค่ะ จำนวน สิบเอ็ด นั่นเอง และเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าอยู่ฝั่งซ้ายมือของเราใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ จำนวนอะไรอยู่ด้านขวามือของเด็กๆคะ จำนวน ยี่สิบ ค่ะ สุดยอดเลย และเป็นจำนวนที่มากที่สุดนั่นเองนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าจำนวนไหนน้อยที่สุด จำนวนไหนมากที่สุด เราก็จะมาเรียงลำดับนะคะ จากจำนวนที่มากที่สุดนะคะ ไปหาจำนวนที่น้อยนะคะ ก็ดูจากอะไรคะ ดูจากจำนวนด้านขวามือของเด็กๆได้เลยนะคะ เอามาเขียนเรียงนะคะ ตามลำดับได้เลยนะคะ จากขวาไปซ้ายนะคะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบ สิบแปด สิบหก สิบสี่ และ สิบเอ็ด นะคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ อ่ะ ทีนี้เราไปดูแบบฝึกหัดต่อไปกันเลยค่ะ อ่า แบบฝึกหัดข้อที่สองนะคะ เขาบอกว่าเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากนะคะ ก่อนที่จะไปเรียงลำดับนะคะ คุณครูขอทบทวนจำนวนนับนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนการนับเลขนะคะ จำนวน หนึ่งถึงยี่สิบ อ่า เดี๋ยวเราจะนับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่า ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เด็กๆสามารถนับเลข หนึ่งถึงยี่สิบ ได้นะคะ อ่า เก่งมากค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ข้อ สองจุดหนึ่ง อ่า จากแบบฝึกหัดเมื่อกี้นะคะ เราเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยนะคะ ทีนี้เราจะมาเรียงจำนวนจากน้อยไปหามากกันค่ะ อ่า จะไม่มีเส้นจำนวนให้เด็กๆแล้วนะคะ ในแบบฝึกหัดข้อนี้นะคะ แต่เขาจะมีจำนวนมาให้นะคะ ให้เด็กๆเรียงเองนะคะ อ่า ทีนี้เขาให้จำนวนอะไรมาบ้างค่ะ มาดูกัน จำนวน สิบสอง สิบห้า สิบเอ็ด อ่า ทีนี้เรามาเรียงจำนวนจากน้อยไปมากกันค่ะ อ่า เด็กๆคิดว่าจำนวนอะไรน้อยที่สุดคะในข้อนี้ ยอดเยี่ยมค่ะ สิบเอ็ด ตามด้วย สิบสอง แล้วก็ สิบห้า นะคะ เหมือนตอนที่เรานับจำนวนเมื่อกี้เลยใช่ไหม ถ้าไม่แน่ใจนะคะ เด็กๆก็ลองนับจำนวนดูนะคะ จาก สิบ ถึง สิบห้า ก็ได้ค่ะ อ่า เริ่มจาก สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ตามลำดับใช่ไหมคะ สิบเอ็ด ก็ต้องมาก่อน ตามด้วย สิบสอง แล้วก็ สิบห้า ตามลำดับนะคะ จากจำนวนที่เรานับนะคะ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า ต่อไปมาดูข้อ สองจุดสอง ค่ะเด็กๆ เขาให้จำนวน สิบหก สิบเก้า สิบสี่ มาค่ะ เอ๊ะ เราจะเอาจำนวนไหนขึ้นก่อนนะ จำนวนไหนน้อยสุดคะเด็กๆ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ จำนวน สิบสี่ นะคะ ตามด้วย สิบหก แล้วก็ สิบเก้า นั่นเอง ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ อ่ะ ไปดูข้อต่อไปนะคะ อ่า ข้อ สองจุดสาม นะคะ เมื่อกี้เขาให้จำนวนมาแค่ สาม จำนวน อ่า ในข้อนี้จะเป็น สี่ จำนวนแล้วนะคะ อ่า มีจำนวนอะไรบ้างคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน จำนวน สิบสา ม ยี่สิบ สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ อ่า ทีนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ เราก็จะมาเรียงจำนวนจากน้อยไปมากกันค่ะ อ่า ในข้อนี้เด็กๆคิดว่าจำนวนไหนน้อยที่สุดคะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ จำนวน สิบสาม ตามด้วย สิบเจ็ด สิบแปด และ ยี่สิบ นะคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ อ่ะ ไปดูข้อต่อไปนะคะ ข้อ สองจุดสี่ นะคะ อ่ะ มาดูจำนวนนะคะ ว่าเขาให้จำนวนอะไรเรามาบ้างนะคะ อ่า จำนวนแรกคือ สิบหก สิบแปด สิบเอ็ด สิบห้า และ สิบสาม ค่ะเด็กๆ อ่า ทีนี้นะคะ เรามาดูค่ะ ในห้าจำนวนนี้นะคะ เด็กๆคิดว่าจำนวนไหนเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ สิบเอ็ด นั่นเอง ตามด้วย สิบสาม นะคะ สิบห้า จำนวนต่อไปนะคะ สิบหก และจำนวนสุดท้ายก็คือจำนวน สิบแปด นะคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ อ่า ถ้าเราจะทบทวนนะคะ หรือย้อน ย้อนกลับหรือความสมเหตุสมผลนะคะ ของคำตอบนะคะ เด็กๆสามารถนะคะ นับจำนวนจาก สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ได้นะคะ เป็นการ เอ่อ เช็คความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ ว่าจำนวนไหนที่น้อยที่สุดนะคะ แล้วก็เรียงไปหามากนะคะ อ่า ไหนลองมานับทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมๆกันเลยนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็ได้ความรู้นะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะคะ เรื่องการเรียงลำดับจำนวนนะคะ ทั้งจากมากไปหาน้อยและจากน้อยไปหามากนะคะ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ จากคลิปที่คุณครูส่งให้แล้วก็จากแบบฝึกหัดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ